นะหนึ sí, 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 actually, ่งสองสามอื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 มเฮ้ยสองกอมียวห้ามสองกอมีวห้ามกอเร็วกะเฮ้ยเฮ้ยอืมมาหนึ่เอาตั้งน่ะเอาตั้งแล้เาเทาเดี๋ยวันแล้วหมาเหนึ่งนั่นน่ะแผลร่วงก็เอผัดเอาก็ร่วงอ่ะในห้องไงผัดเอาเฮ็ดในดีมามือเออ เอาไข่กัมสองกนไข่มีหมอก็ไก่ไก่จ้ามไก่แงมอน่ะไข่มีหม่อมจ้ามอน่ะไข่มีมือจ้ามือเอาเอาแล้วเอาก้นมีหมอก่อนเฮ้ยอย่าเข้าสองก็อย่าเข้าอย่าเข้าสองก็อย่าเข้าสองกนขึ้นมาก้องขึ้นมาก้องก้อนเละเออก้อนไหนขึ้นมาโอเคนั่นแหละจังหวะนี้นะครับผมจังหวะนี้นลฮะเลี้ยงก้นลมก้นลาทั้งอมดนึ่งนะฮะจังหวะนี้เออนั่นแหละก้นไหนก้นไหนมาฉีมาฉีมาเฉี่เอ มาชีก็ไม, il, ม่มาชีลงว่าค่ะมาชีเฮ้จุ๋มเฮามาชีไปแค่ลงอ่ะถ้ามีหมอถ้ามีหมอเอาหมอมาบันกลมันเอาหมอมาบันกลมันให้ต้องเป็นกูสุดท้ายมีหลีเอาหมอมาบันกลมันกรรมการโอเคกนไรมา ผไผเน่เอามาเมาดีไรเมาหนึ่งร้อยเนี่ยอผมีมก่นอน่้อป่ไปเด่นนเด่นหดแล้วก็แล้วโมจ้าไมนอันเกี้ยงนอันเกี้ยรงไหนนั่นก็เลยเติมมาเออโมจ้าไรนี่กอนกอนะโอเคโองก่เลยโมจ้าโโอเคโอเคเอาห้าไสูงกันอ่าหนึงสองสามอืมอืมอืมเฮ้ยสอกอมีหมสกอมีหมกอเร็วก้เฮ้ยเฮ้ย

เี่ยวไปต้ยนั่นว่าหม้เชียงจุ้มเป๋โอ้โอหันหอไปดีเขาบ้าจอยแช่ไนแ้งยันเนาดราะ